สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามกันต่อในเรื่องของสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุเป็น 6 ข้อสุดท้ายกันแล้วล่ะค่ะ มาดูว่ามีสิทธิในเรื่องอะไรบ้าง มาติดตามกันเลยค่ะ ติดตามต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วและก็เป็นตอนสุดท้ายสำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครอง การส่งเสริม และสนับสนุนในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 11 แล้วนะคะ ด้านการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุ ซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ สัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการ หรือสิทธิประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำ จะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต โดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดดังนี้ อายุ 60-69 ปี จะได้รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70-79 ปี จะได้รับเดือนละ 700 บาท อายุ 80-89 ปี จะได้รับเดือนละ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับเดือนละ 1,000 บาท 12 การสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี ผู้สูงอายุมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ จะต้องเป็นผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีสัญชาติไทย เป็นผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวที่ยากจน ตามข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐาน และไม่มีญาติหรือมีญาติแต่มีฐานะยากจน ไม่สามารถจัดการศพตามประเพณีได้ จะได้รับความช่วยเหลือรายละ 3,000 บาท 13 การจัดบริการสถานที่ท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมกีฬาและนันทนาการตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติประกาศกำหนด ด้านการท่องเที่ยว ผู้สูงอายุได้รับการจัดกิจกรรม โครงการสำหรับผู้สูงอายุ ด้านกีฬาและนันทนาการ ผู้สูงอายุได้รับการบริการตรวจสุขภาพ ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ใช้บริการในสนามกีฬา สวนสุขภาพ ลานกีฬาแอโรบิก สนามเปตอง ห้องออกกำลังกาย และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การแข่งขันกีฬา การลีลาศ และอื่นๆ 14 การจัดบริการเพื่ออำนวยความสะดวก ด้านพิพิธภัณฑ์ โบราณสถาน หอจดหมายเหตุแห่งชาติ และการจัดกิจกรรมด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติประกาศกำหนด ผู้สูงอายุได้รับจัดบริการโดยตรงสำหรับผู้สูงอายุ เช่น ลิฟต์ พื้นเรียบ ราวบันได ทางลาด ราวจับในห้องน้ำ จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก และความปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ จัดบริการรถเข็น 15 ด้านการลดหย่อนภาษีเงินได้ และการลดหย่อนภาษีให้แก่ผู้บริจาคทรัพย์สิน เงินให้แก่กองทุนผู้สูงอายุ บุคคลที่เป็นผู้เลี้ยงดูบิดามารดา ได้รับการลดหย่อนภาษีเงินจำนวน 30,000 บาท ผู้บริจาคทรัพย์สิน เงิน ให้แก่กองทุนผู้สูงอายุ สามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีได้ และสุดท้าย 16 ด้านกองทุนผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุได้รับการให้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพรายบุคคล และรายกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุ โดยต้องชำระคืนเป็นรายงวด ภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 ปี โดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะ หากผู้สูงอายุท่านใดมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองสมุทรสงครามได้เลยนะคะ สายตรงไปที่ 034-766-416 ต่อ 181 ถึง 183 ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในปีงบประมาณหน้าปี 2569 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ